สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน 2567 นะ แล้วก็ต้องขออภัยนะคะที่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมาช้านะคะ เนื่องจากมีภารกิจที่จะต้องจัดการนะ แล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะ คลิปของริชาร์ดจะไม่มีดวงความรักนะคะ เนื่องจากไม่อยากให้มันมีอิทธิพลในการตัดสินใจนะคะ อยากให้เป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่า โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้ The High Priestess 6 ดาบ Knight of Cups The World The Moon The Star Knight of Wands Queen of Swords 2 ดาบ แล้วก็ The Empress นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะ ทำอะไรจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความคิดมาก มีความลังเลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของงานที่ได้รับนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ถ้าใครที่คิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่พวกคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา เป็นโอกาสที่จะทำให้พวกคุณก้าวไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น ไปสู่ตำแหน่งที่มันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะได้รับความสนใจจากผู้คนที่อยู่ใน วงสังคมของเรานะ แล้วก็ถึงแม้มันจะมีความสับสนหรือว่ามีความไม่มั่นใจอยู่ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าพวกคุณอยากไปเนี่ยจะได้ไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไปเนี่ยจะได้รับโอกาสที่มันดีมากขึ้นนะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ดูว่าไปเนี่ยดีกว่าที่จะอยู่ที่เดิมนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของ การทำงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้หาทางออกนะคะ ดูว่าในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ มันมีพลังงานของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเด่นชัดมากๆนะ ถ้าเกิดใครที่อยากไปเนี่ยในเดือนนี้ได้ไปแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ support เราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยการตัดสินใจจะค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเด็ดขาด โดยเฉพาะคนที่คิดในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ย ดูว่าพวกคุณจะเป็นการทิ้งความสำเร็จอะไรบางอย่าง ไปเพื่อที่จะไป หาที่ใหม่ที่มันตอบโจทย์เรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่าจะเป็นการตัดสินใจที่มันถูกต้องมันเหมาะสมกับเราในสถานการณ์นั้นๆแล้วนะ มันดีที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ที่เดิมนะคะ พวกคุณก็ ในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเบื่องานมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่มันมีความโดดเด่นมากขึ้นนะ ดูว่าต่อไปเนี่ย มันจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะทำให้พวกคุณรู้สึกเบื่อรู้สึกกังวลกับ สถานการณ์รอบตัวที่มันเป็นอยู่นะ ถ้าเกิดใครยังอยู่ที่เดิมเนี่ยในเดือนนี้อาจจะต้องอดทนกับความเบื่อหน่ายในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ เพราะว่าดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคุณจะสามารถรับมือจะสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เห็นโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของ คนรักคนเมตตานะคะ ในเดือนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะค่อนข้างที่จะเมตตาเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานหรือว่าไปติดต่อเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆก็ตาม มีเกณฑ์ที่ผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ มองว่าในเรื่องของการงานในเดือนนี้เนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ มันจะค่อนข้างเห็นความโดดเด่น เห็นโอกาสใหม่ๆที่มันดีมากๆ อย่างชัดเจนนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ พวกคุณดูจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีโชคลาภอยู่พอสมควรนะ แต่ก็มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ พยายามอย่าใช้จ่ายไปกับอารมณ์ของตัวเองมากจนเกินไปนะ แล้วก็ในเดือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ในเดือนนี้น่ะจะค่อนข้างหมดเงินไปกับในเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของ ใครที่กำลังคิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าที่อยู่ก็ตามนะคะ พวกคุณจะค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินไปกับสิ่งเหล่านี้นะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของ การเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง แล้วก็ดูว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้ด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าใครที่คิดในเรื่องของการที่จะลงทุนใดๆก็ตามนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะ ถ้าเกิดรอได้ให้รอก่อนนะคะ ทำอะไรถ้าเกิดต้องใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ย พยายามคิดอ่านให้รอบคอบนะ ใช้สติปัญญาในการ ไตร่ตรองดีๆนะคะ ถ้าเกิดจะต้องใช้เงิน อะไรก็ตาม โดยเฉพาะใครที่ เข้ามาหยิบยืมเงินเรานะ ถ้าเกิดให้ได้ก็ให้ ถ้าเกิดให้ไม่ได้ ให้ปฏิเสธไปเลยนะคะ เดือนนี้น่ะ บางคนอาจจะค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลกับ เงินบางอย่างที่เรากำลังรอคอยได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดพวกคุณกำลังรอคอยในเรื่องของการเงิน อะไรที่มันจะเข้ามานะ มันอาจจะได้ไม่เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เท่าไหร่นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาใดนะคะ พวกคุณจะมีทางแก้ทางออกนะ อย่างน้อยเนี่ย มันจะมีโชคชะตาหนุนนำพวกคุณไปอยู่ในจุดที่มันดี หรือว่าถ้าเกิดใครที่กำลังแย่ๆอยู่เนี่ย โชคชะตาก็จะหนุนนำให้กับพวกคุณหาทางแก้หาทางออกเจอนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีทางเลือกใหม่ๆ จะมีมือที่มองไม่เห็นมาคอยช่วยเหลือเราอยู่นะ หรือว่าสำหรับบางคนน่ะ อาจจะค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ หรือว่าอาจจะหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวพักผ่อนนะ ในช่วงวันหยุดยาวนะคะ แล้วก็พอกลับมาเนี่ยอาจจะทำให้ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ มองว่าในเดือนนี้เนี่ย พวกคุณจะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งแน่นอนนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด ในเดือนนี้เนี่ยพยายาม balance ในเรื่องของ การทำงานแล้วก็การพักผ่อนดีๆนะ หาเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากไปกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยอย่าเก็บเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดเครียดมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะช่วยเหลือใครโดยการรับฟังปัญหาของเขา สามารถที่จะทำได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีในการที่จะเคลียร์ พลังงานด้านลบออกไปจากตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย แล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายนะคะทำอะไรถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสูงมากๆนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณได้ไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น ไปอยู่ในจุดที่มันมีความมั่นคงมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โดดเด่นเป็นที่รู้จัก แล้วก็มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นมากๆนะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ริชัดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ช่องของ RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง 2,000 คนแล้วนะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าทุกคนให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาติดตามรับชม คลิปหรือว่ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ริชัดอยากจะตอบแทนทุกคนด้วยการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามคำถามที่ตัวเองอยากรู้นะคะ คนละประมาณ 1-2 คำถาม แล้วก็สามารถที่จะถามผ่านใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ และริชัดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ผ่านใต้คอมเมนต์ ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะ สามารถที่จะถามกันเข้ามาได้ทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ริชัดอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังก็คือ ไม่ต้องกลัวหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ ถ้าเกิดเราได้ไพ่ใบไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าเราคิดว่ามันไม่ดีนะ ริชัดอยากจะบอกว่า ไพ่ทุกใบนะมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำของเราไปทำในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราทำได้พลังงานในตัวของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าไพ่เป็นแค่ตัวเช็คพลังงานของเรานะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าไพ่เราก็แค่เปลี่ยนพลังงานในตัวเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ริชัดก็เปิดให้ดูแล้วนะ ค่าครู 590 บาทนะคะ แบบดูแลตลอดไป โดยริชัดจะทำเป็นคลิปให้ 1 คลิปนะคะ ต่อการเปิดไพ่ 1 ครั้ง แล้วก็เจ้าของดวงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าดูคลิปนั้นได้แค่คนเดียวนะ ในช่อง RICHATOMORNINGLORY นะคะ และถ้าเกิดมีคำถามหรือมีเรื่องที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลูกดวงสามารถที่จะถามได้ผ่านช่อง คอมเมนต์ใต้คลิปดวงของตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ริชัดจะมาเปิดไพ่ตอบให้ แต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่ได้ทำเป็นคลิปให้อีกแล้วนะคะ เพียงแต่ริชัดจะเข้าไปตอบในสิ่งที่ ลูกดวงถามมาเท่านั้นนะ แล้วก็ในกรณีที่ต้องการให้ทำเป็นคลิปใหม่ ก็จะเป็นการจ่ายค่าครูใหม่นะคะ แล้วก็ในท้ายนี้ถ้าเกิดคำพูดใดของริชัดทำให้ใครไม่สบายใจ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์ในการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามฟรีแบบนี้ เราจะไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าในตอนที่ช่อง RICHATOMORNINGLORY มียอดผู้ติดตามถึง 4,000 คนนะ หวังว่าทุกคนจะยังอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ